สวัสดีค่ะอามาทำภาคแยกกันอีกคลิปนะคะ คันนี้พามาดูอีก คันหนึ่งเลยค่ะ กับรถ Toyota Hilux Revo คันนี้เป็น โฟร์ wheel ค่ะ เครื่อง สองจุดแปด ตัวท็อปเลยนะคะ เกียร์ออโต้ตัว G ตัวท็อปไปเลย คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นค่ะ มีหลังคาแคลิบอยอีกคันนะคะ คันนี้สวยเช็คแล้วนะคะ หน้าเดิมหลังเดิม รถไม่มีสนิมค่ะ ด้านหลังกันหน่อยนะคะ สี่คูณสี่ มีกล้องมองหลังชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัว G ไปค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ออปชั่นจัดเต็มเกียร์ออโต้ เบาะคู่หน้านะคะ จะเป็น ไฟฟ้า เบาะขออภัยค่ะ เบาะคนขับนะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ เบาะไฟฟ้าหนึ่งตัวนะคะ ดูยางคันนี้กันหน่อย ยางสัปดาห์ที่ สี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ตัวนี้ตัว G ไฟโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลย อ่ะ ราคาไม่พูดเยอะ แปดแสนเก้าพัน บาทค่ะ แปดแสนเก้าพัน บาทค่ะ ซื้อสดราคานี้รวมแวตให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เอ็มทำสีให้นะคะ จะเป็นแค่รอยถลอกนะคะ ไม่มีบุบค่ะ ทำสีนะคะ รถแบบเดิมๆเลยค่ะ โอเคค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับค่ะ รถของเราค่ะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลของเรานะคะ รถครบสัญญานะคะ ที่เราปล่อยเช่าให้กับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเอกชนค่ะ พอรถครบสัญญาก็จะเข้าเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือที่จอดที่โกดังสมุทรปราการเทพารักษ์นะคะ ของเราคือแน่นมากๆที่นั่นก็คือเกือบ สี่ห้าร้อย คันเลย ทีนี้ตอนนี้เราก็ต้องมาจอดที่นี่นะคะ ลูกค้าอยากดูรถเพิ่มเติมแจ้งเอ็มได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นราคาพิเศษแบบนี้ แปดแสนเก้าพัน บาทนะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบแปด แท้ค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอ็มทยอยลงเรื่อยๆนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ